ถ้าพูดถึงทัศนศึกษา คุณจะนึกถึงอะไรเป็นอย่างแรก ให้เวลาคิดติ๊กตอกติ๊กตอกพูด พูดออกมา มึงพูดดิเว้ยเหี้ย ก็ขออภัยกับคำหยาบนะครับ ปกติผมเป็นคนสุภาพเรียบร้อยนะ ก็อย่าสนใจนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาเล่าประสบการณ์การไปทัศนศึกษา เรื่องมันเริ่มขึ้นประมาณป.3 ณ วันหนึ่งผมก็ได้เรียนตามปกติแล้วตอนจบคาบสุดท้ายครูก็เรียกนักเรียนไปคุยกัน ซึ่งครูก็พูดถึงเรื่องเที่ยวนี่แหละ ผมก็ตาเป็นประกายเลย เหี้ยจะได้เที่ยวกับเพื่อนๆแล้วเว้ย ทุกคนคงชอบเที่ยวใช่ไหมล่ะ มีใครบ้างไม่ชอบเที่ยว และตอนนั้นผมก็นั่งตั้งใจฟังครูพูดอย่างดิบดีเลย ซึ่งครูก็พูดอะไรไม่รู้แหละ แต่ผมก็จะสรุปมาให้สั้นๆ ก็คือพรุ่งนี้จะไปเที่ยว สามารถให้นักเรียนเอาโทรศัพท์ไปได้ ซึ่งผมขอบอกก่อนเลยว่าโรงเรียนที่ผมเรียนตอนนั้นคือเขาไม่ให้เอาโทรศัพท์ไปโรงเรียนเว้ย ตั้งแต่อนุบาล1ถึงม.3 ไม่ให้เอาโทรศัพท์ไป จะเอาโทรศัพท์ไปได้แค่ตอนม.4 ถึงม.6 เท่านั้น ครูเขามันจะพูดถึงว่าเราอ่ะจะไปเที่ยวที่ศูนย์ทหารสักอย่างนี่แหละ ผมก็จำไม่ค่อยได้ละ ผมจำชื่อสถานที่ได้ มันจะออกแนวแบบว่าสมมติอ่ะพระราม1พระราม2ก็จะเป็นค่ายทหาร01ทหาร02อะไรประมาณนี้ อันนี้อธิบายแล้วเข้าใจไหมเนี่ยเออช่างมัน วันนั้นผมก็รีบกลับบ้านไปบอกแม่ว่าพรุ่งนี้มีเที่ยว จากนั้นแม่ผมก็ให้เงินผมมาประมาณ 50 บาท เพื่อมาซื้อขนมตุนไว้ในกระเป๋า ว่า feel ออกเดินทางอะไรอย่างนี้ ต้องพกเสบียงไว้เยอะๆ ผมก็ได้ซื้อเลแล้วก็ตะวัน หลังจากผมเตรียมเสบียงเรียบร้อย ผมก็การอาบน้ำเตรียมชุดสำหรับพรุ่งนี้ก็เตรียมกระเป๋า โอ้โหผมนี่เตรียมตัวเลย แบบว่า feel ไปรบไง เราไปค่ายทหารไง แล้วก็ต้องเป็นทหารไงจะไปรบกับเขมรอย่างนี้ แล้วคือตอนนั้นอ่ะ ผมรีบเข้านอนไง จัดของอะไรเสร็จอาบน้ำอะไรเสร็จอ่ะรีบไปเข้านอนตั้งแต่5 โมงเย็นอ่ะเหี้ยคนเหี้ยเลยนอน5 โมงเย็น จะนอนหลับไหม ก็ไม่ จากนั้นผมก็ไปนั่งดูการ์ตูนที่ทีวีช่อง 19อ่ะช่องบูมแมลง ผมจำได้เลยผมดูชาวเดอร์ พอดูการ์ตูนอะไรเสร็จมันก็ประมาณ2 ทุ่มกว่าๆก็ได้เวลาเข้านอนปกติของผม จากนั้นผมก็นอน ตื่นได้แล้ว นี่มัน6 โมงแล้วนั้นผมก็ตกใจเลยเพราะว่ารถเขาจะออก6 โมงครึ่งก็รีบทำทุกอย่างอ่ะจำได้เลยวันนั้นผมไม่ได้อาบน้ำไปแบบรีบใส่ชุดรีบใส่อะไรก็รีบนั่งซ้อนมอไซค์แม่ไป แล้วตอนนั้นน่ะเหมือนจะไม่ทันแล้ว ผมเห็นรถแบบว่าที่เขาไปทัศนศึกษาเขาสวนออกมาจากโรงเรียนทีละคันทีละคันจนผมอ่ะไปสวนกับรถที่ผมจะขึ้น พอดีเป๊ะเลยอ่ะตอนนั้นผมโคตรดีใจอ่ะผมแบบ ไอ้เหี้ยนึกว่าจะไม่ทันแล้ว หลังจากนั้นผมก็ลงรถแม่ไปแล้วก็ไปวิ่งขึ้นรถที่จะไปเที่ยวหลังจากที่ขึ้นรถไปก็มีอะไรมากครับ ก็นั่งกินขนมชิลๆแล้วเหมือนคุณครูสอนนาฏศิลป์เขาจะฮึดอะไรก็ไม่รู้เขาพานักเรียนร้องเพลงอ่ะแบบว่าร้องเพลงที่มันเกี่ยวกับการเรียนอะไรก็ไม่รู้เลยแหละแล้วนักเรียนก็ร้องตามอ่ะสุดทางอ่ะแบบร้องอ่ะแบบร้องเพลงอ่ะช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าไล่สัตว์ไปเรื่อยไล่สัตว์ไปเรื่อยๆเลยแล้วก็มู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  น้องเคยเห็นหมูหรือเปล่าพอถึงค่ายทหารปุ๊บครูทุกคนก็ให้นักเรียนต่อแถวแล้วก็เดินตามพี่ทหารไปเหมือนจะไปดูพี่ทหารโชว์กายกรรมอะไรสักอย่างก็ไม่รู้แต่วันนั้นผมจำได้ว่าพี่ทหารให้ผมดูหมาคือหมาที่เขาฝึกไว้อะว่าหมาที่เขาฝึกไว้อะเขาเชื่องแค่ไหนแบบพี่เขาก็จะโชว์แบบว่านี่เวลาโดนพี่ทหารโดนโจมตีอะหมาก็จะเข้าไปช่วยแบบว่าเข้าไปกัดอะไรอย่างงี้แล้วแบบกัดแรงมากอะแต่คนที่เป็นศัตรูอะเขาใส่หุ้มแขนไว้นะมันจะหนาอยู่หมามันจะดุมากเลยเห่าห้องห้องห้องตอนนั้นผมก็ตั้งใจดูนะผมไม่สนใจอะไรเลยผมดูอย่างเดียวหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรครับก็ครูก็พานักเรียนไปพักเบรกกินข้าวอันนี้ครูเขาดีมากนะเขาแบบว่าเตรียมข้าวกล่องมาให้นักเรียนอ่ะไม่ต้องให้นักเรียนเสียเงินซื้อแบบครูก็จะแจกข้าวกล่องแจกข้าวกล่องครูก็จะพานักเรียนไปที่สวนสาธารณะแถวค่ายทหารนั่นแหละแล้วความชิบหายมันก็บังเกิดครับผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งมันชื่อว่าไอ้ต้านะคือเพื่อนคนนี้อ่ะมันนะค่อนข้างจะอ้วนนิดนึงซึ่งมันก็พิเรนเหมือนกันมันน่ะโชว์ผมแบบว่าโดยการปีนต้นไม้ที่อยู่สวนสาธารณะตรงนั้นน่ะแล้วแม่งต้นไม้ไม่หักอ่ะแล้วผมก็ลองปีนดูแล้วผมปีนแม่งเสือกหักผมจำได้เลยตอนนั้นน่ะเพื่อนผมอ่ะไอ้ต้ามันแบบปีนขึ้นไปแบบเกือบปลายอ่ะแบบมันอวดผมอ่ะแล้วผมไม่ยอมไงผมบ้าจี้ผมก็ไปปีนแค่นิดเดียวภาพตอนนั้นแบบหายเลยแบบว่าปุ๊บหักปั๊บหลังผมลงพื้นแล้วมือผมก็กอดอยู่กับก็กกไม้อ่ะแล้วต้นไม้ก็หักไปแล้วคือทหารเขาก็มาตามหานะว่าใครเป็นคนทำซึ่งเขาไม่รู้ว่าเป็นผมแล้วผมก็กลับบ้านเป็นไงกันบ้างครับนี่ก็เรื่องสั้นๆของผมครับ